เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ น่าจะไม่ใช่ปลาดุกแล้ว น่าจะไม่ใช่ปลาดุกแล้ว โอ้โห แต้มที่สองครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้พามาลงแม่น้ำนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับผมแม่น้ำน่านนะครับมากัน สี่คนนะครับนู้นนะครับผม ก็ ไปเดี๋ยวผมพาจะพาไปดูเบ็ดนะครับลงเบ็ดไว้เมื่อวานนะครับ ไอ หลายหลังอยู่นะครับสามสิบกว่าหลังนะครับด้วยเหยื่อปลาดุกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะ เจอตัวหรือไม่มีตัวหรือไม่นะครับ ก็ ฝั่งนู้นโบล่วงหน้าไปก่อนนะครับ ส่วนผมก็ไป อันนี้คือ ใส่ไม่หมดนะครับ ใส่ไม่หมด หายก็หวาน ขยึกขยึกขยึกอยู่ หลังนี้ขยึกขยึกครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าจะเป็นปลาหรือเป็นปลาดุกนะครับ น่าจะเป็นปลาดุกแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ น่าจะไม่ใช่ปลาดุกแล้ว น่าจะไม่ใช่ปลาดุกแล้ว โอ้โห ไอ้คางเล็ก เอาโอ้ยกขึ้นเลย ติ้วขึ้นเลย เฮ้ย โอเคโอเค นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม มาแล้วมาแล้ว หนึ่งแต้มครับ ตัวเล็กครับ ลูกมันนะครับ หนึ่งแต้มครับ เอาไว้ก่อน นึกว่าปลาดุกกินไปถอยโอ้ ไปท่านผู้ชมครับ ตามต่อครับ เอาเลาะฟังเขาเด้อเอาเลาะฟังเขากดไปเลย ไปครับผม เอ้ยอย่าอย่าละแต้มละ โอ้ย นี่อีกหลังหนึ่งครับผมเอาละเริ่มทำงานละ เอาละครับ อีกหนึ่งตัวครับผม ปลาอะไรครับผมคันไม่ถอดด้วยท่านผู้ชม นี่แต่หนักนะ คันไม่ถอดแต่หนัก โอ้ยใส่เหล็ก แต้มที่สองครับผม มาอีกแล้วครับแต้มที่สองครับผม แต้มที่สองแล้วเด้อท่านผู้ชมครับ <laughs>
ฝ่ามืออรหันต์
เอามือเอาละหัน ออกปล่อยไว้นี่ เก็บคันนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องมีวิธีกัน หลุดครับ โอเค ไปครับลุยต่ออีกครับผม สองแต้มแล้วครับผม ลุงน้อยครับสองแต้มแล้วลุง <laughs> ผมว่านั่นเป็นเป็นปลาดุก ไม่มีการดึง
Jangan jangan.
หลุดครับท่านผู้ชมหลังนี้ ไปหลังถัดไปครับ
Yang
อืม อืม ปลาดุกมั้ง คันหัวทิ่มท่านผู้ชม น่าจะเป็นปลาดุก ก็อาจจะไม่แน่นะครับเพราะว่าโดนแหวกลงเยอะมาก นะครับ แต่ว่าโดนแหกลงลงลงเยอะมากนะครับโดนกดลงนะครับ เป็นปลาดุกหรือปลาอะไร ว้าปลาดุก <laughs> โอเค คันวันแรกครับท่านผู้ชมก็เบ็ดสามสิบกว่าคันเจอไปสองแต้มนะครับ ก็แต้มสวยๆอยู่นะครับตัวนี้ประมาณ นานมาเหมือนกัน ก็ไซส์นี้ประมาณ หกเจ็ด โลนะครับลุงน้อยครับ เอานะลุงนุ่งมาแล้วนะครับสองแต้มครับ หลังจากที่น้ำขึ้นนะครับเบ็ดท่วมเอ้ยน้ำท่วมเบ็ดนะครับไม่ใช่เบ็ดท่วมน้ำก็ไซส์นี้ประมาณ สามสี่ โลสามโลนะครับนี่เจ็ดโลหกโลนะครับ ก็อ่าเป็น ก็ถือว่ามีแต้มให้เห็นนะครับลุงหลุดไปหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยว ต้อง ขอลำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวจะยกปลาให้ดูก่อน อืม สองแต้มนะครับผมฮ่าฮ่าก็สวัสดีครับ ปั๊มปั๊ม